เฒ่า เฒ่า
เฒ่า เจ้าอยู่แถวนี้ติเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันจะข่อยโจกเงินออกมานับยามใด มายามนั้นข่อยละงึดหลาย
เวลาข่อยบ่มีเงิน <laughs> ข่อยไปได้ไกลเจ้าบ่ได้ดอกเฒ่า
โอ้ย ข่อยละงึดหลาย
อีกบ่กี่มื้อนี่ปีใหม่แล้ว
มันเป็นหยังล่ะ ปีใหม่แล้ว มันเป็นหยัง
ข่อยบ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาท ข่อยขอ 1,000 เอาใบเทาอะนะ ข่อยจะบ่ขอเจ้าอีกเลย
บ่ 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 อ่ะ เอาไป 1,000 เออ เอาไปใบหนึ่ง
มันก็ได้เป๊กเดียวตัวนี้
เป๊กเดียวก็เอาตามเป๊กเดียวนั่นล่ะ
ใบเทาเด้อ ข่อยจะบ่ขอเจ้าอีกเลย
บ่
นะ เจ้าเบิ่งตาข่อย เจ้าเบิ่งตาข่อยนี่ ข่อยเว้าความจริงเด้
ข่อยบ่เห็นเจ้าความจริงจักเทื่อดอก เอาสิซะไป
ใบเดียว
ใบเดียวเห็นแล้ว
อิหยังล่ะ
สำหรับเจ้าน่ะมันต้องมีข้อแม้
อิหยังข้อแม้ไป
เอาสิ
อิหยังอีกเจ้านี่ ให้ข่อยสักกันแล้ว
เออ สิให้อยู่ แต่ว่ามันต้องมีข้อแม้กับข่อยเนี่ย เอา
อีหยัง
ข่อยสิให้เจ้ากินบักพริกสองหน่วยเนี่ย เอาบักพริกดิบ บ่เอาพริกแดงดอก คันบักพริกแดงมันสิเป็นการอันนี้โพด ข่อยเอาบักพริกดิบ เอาออกไป คันเจ้ากินบักพริกสองหน่วยเนี่ย ยำเนี่ย กัดยำงวมๆ แล้วเจ้าก็อื่นเนี่ย คันเจ้าเฮ็ดแทบบ่มีท่าเผ็ดจักหน่อยเลยน่ะ บ่มีความเผ็ดจักหน่อยน่ะ
โอ้ย เจ้าก็ได้
ข่อยสิให้เจ้าเลย 1,000 ให้แบบบ่มีเงื่อนไขอีกซะด้วย
โอ้ย
ให้เลย ได้บ่
มันต้องสีแดง สีนี้อย่าเอามา มันต้องสีแดงสำหรับข่อยอะ
ข่อยอุตส่าห์ให้คิดสีเขียวแล้วนะ
บ่ บ่
เออ
สีแดงข่อยก็กินได้ ข่อยมัก
เออ เอาซั่นน่ะ
เอามาเลย
เอ้ย แม่เฮ็ดท่าเผ็ดบ่ได้นะ น้อยเดียวก็บ่ได้นะ
เฮ็ดไปไหน ท่าเผ็ดเฮ็ดไปไหน โอ้ย
จังซี่ก็บ่ได้นะ ต้องหน้านิ่งๆ นะ หน้าเหมือนคนบ่เผ็ดเหมือนตอนนี้เลยนะเจ้าสิว่า
ได้
จังซี่บ่ได้เลยนะ
เออ
ข่อยเอาคืนเลยนะ
เอ้ย ข่อยกินให้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ตัวนี้
เอา ลองเบิ่ง นั่น
ก็เหลือเม็ดหนึ่งเลย
นั่น เว้ย เอา
เออ ข่อยสิกินให้เบิ่ง
ข่อยสิเบิ่งตอนเจ้าเอาเข้าปากด้วย
เออ
เอาเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม
เบิ่งตอนข่อยยำเฮานะ
เออ
เวลาข่อยกินพริก ข่อยกินเม็ดเดียวบ่ได้เด้เฒ่า ข่อยต้องกินสองเม็ด
เออ หั่นแหละ เอาลองเบิ่ง
เบิ่งเด้อ
เออ
อื้อหือ แมงคามไง
ฮะ
แมงคาม
แมงคามอยู่ไหน
อืม
ฮะ
บินไปแล้ว
ฮะ
บินแล้ว
บินตอนใด ข่อยคือบ่เห็น ข่อยคือบ่เห็น บินตอนใดวะ มันมีแมงคามอยู่ติยามเนี่ย
ข่อยเผ็ดจักหน่อยบ่
ฮะ
ข่อยเผ็ดจักหน่อยบ่ อื่นแล้วเด้ อื่นแล้วเด้
อื่นแล้วติ
อื่นแล้ว ไม่มีอาการเผ็ดใดๆ ทั้งสิ้น 1,000 บาทเป็นของ
จะบ่เผ็ดเลยติ
บ่ อื่นแล้ว ข่อยบอกแล้วข่อยมักกินพริกแดง
ใส่หัว โอ้ย เงินหลายให้กินบักพริกก็ยังบ่เผ็ดอีกอยู่
ใครจะมาเคี้ยวให้โง่ล่ะ เขาก็รู้จักความอยู่นะ โอ้ย ค่ายกินซะแล้ว